สวัสดีนักเรียนม สอง ที่น่ารักครับ ตอนวันนี้นะครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับปริมาตรของปริซึมครับ หลังจากที่เราเรียนพื้นที่ผิวไปแล้วนะครับ ของทั้งของปริซึมแล้วก็ทรงกระบอกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกับการหาปริมาตรของปริซึม ซึ่งสูตรในการหาปริมาตรของปริซึมนะครับ มีอยู่ว่า นะครับพื้นที่ฐานคูณสูง อ่า นี่คือสูตรนะครับ พื้นที่ฐานคูณสูง แต่ทีนี้ครูชวนดูตรงนี้ว่า เนื่องจากคำว่าพื้นที่ฐานเนี่ยนะครับ ฐานของปริซึมนะครับ มันมีมากมายหลายแบบใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น เป็นสี่เหลี่ยม อ่า เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะแตกต่างไปแล้วแต่ฐาน ไอ้คำว่าพื้นที่ฐานเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสูตรที่ตายตัว เพราะเราต้องไปดูว่าฐานมันเป็นรูปอะไร แล้วเราก็หยิบสูตรของฐานนั้นน่ะมาใช้ อย่างเช่นถ้าเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องใช้กว้างคูณยาว ถูกไหม ถ้าเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเป็นด้านคูณด้าน ส่วนถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็จะเป็นหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูง ซึ่งต้องเป็นความสูงของสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับ ต้องหยิบมาใช้ดูฐานว่าฐานเป็นอะไร แล้วก็เอา เอาสูตรของพื้นที่ฐานนั้นน่ะมาใช้ โอเค ส่วนความสูงนี้ก็คือสูงของปริซึมอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ต่อมาเรามาดูที่ตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ในตัวอย่างนี้นะครับ จงหาปริมาตรของปริซึมต่อไปนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง อ่ะ ปริซึมนี้นะครับ เป็นฐานสี่เหลี่ยม ผืนผ้าเนาะ ฐานก็คือแบบติดพื้นอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ จากสูตรการหาพื้นที่ การหาปริมาตรของ ปริซึมนะครับ จาก อ่ะ ป ป ปริมาตรของปริซึม นะครับ ก็จะเท่ากับพื้นที่ฐาน อ่ะ คูณสูง ซึ่งฐานนี้เป็นฐานสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นคำว่าพื้นที่ฐานก็คือใช้เป็น กว้างคูณยาว ถูกไหมอ่ากว้างคูณยาว คูณสูงนั่นเองนะครับ ก็จะมาคูณกว้างคูณยาวคูณสูงจะมาคูณกันเลยครับ ก็เป็น สิบสอง คูณ สิบห้า สูง สอง นี่จะมาคูณกันแบบนี้เลย ก็จะได้คำตอบเป็น สามร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น สามร้อยหกสิบ ซึ่งหน่วยนะครับ การปริมาตรนะครับ จะมีหน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หรือว่าลูกบาศก์หน่วย ดูที่ว่าหน่วยวัดที่เขาให้มาเนี่ยนะครับเป็นอะไร ถ้าเป็นเซนก็เป็นลูกบาศก์เซน ถ้าเป็นเมตรก็เป็นลูกบาศก์เมตร เป็นนิ้วก็ลูกบาศก์นิ้วนะครับ เป็นฟุตก็ลูกบาศก์ฟุต ถ้าไม่ให้หน่วยมาก็เป็นลูกบาศก์หน่วยนะครับ ไม่ให้แบบไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรก็เป็นลูกบาศก์หน่วยไปนะครับ แบบนี้ อ่า ต่อมาครับ อ่า ต่อมาเป็นปริซึมฐานสามเหลี่ยมนะครับ ปริซึมฐานสามเหลี่ยม นะครับ เราก็เหมือนเดิมครับจากเขียนสูตรมาด้วยฝึก เอ่อ เขียนสูตรบ่อยๆนะครับ จะได้แบบจำได้นะครับ จากปริมาตรนะครับ ปริมาตร โอ้ย จากปริมาตรครับ ปปริมาตรปริซึม นะครับ เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณสูง อ่ะ ทีนี้เราก็ไปดูว่าคำว่าพื้นที่ฐานเนี่ย ฐานมันเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่ฐานเนี่ยมันก็จะต้องเป็น เป็นฐานเป็นสูตรการหาของสามเหลี่ยม ก็คือหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูง ซึ่งสูงนี้คือสูงของสามเหลี่ยม แล้วก็คูณกับความสูงของปริซึมนะครับ อ่า แทนค่าลงไปในสูตรหนึ่งส่วนสอง สามเหลี่ยมฐานยาวเท่าไหร่อ่ะ ฐานยาวหกนิ้ว แล้วก็คูณหก สูง สูงตรงนี้สังเกตนะครับ นี่เห็นไหมมันตั้งฉากอยู่แบบนี้ อันนี้คือความสูงของสามเหลี่ยม ก็คูณ อ่า ฐานยาวหกนะครับ สูงแปด แล้วก็ ความสูงของปริซึมก็คือยี่สิบนั่นเองนะครับ มันนอนอยู่มันก็เลยเป็นแบบนี้ ถ้าตั้งขึ้นก็คือจะเป็นความสูงเนาะนะครับ อ่า ยี่สิบครับ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คำนวณเนาะ สองตัดกับอะไร ตัดหกก็ได้ ตัดที่แปดก็ได้ หรือจะตัดที่ยี่สิบก็ได้ อ่ะ ตัดที่ยี่สิบก็จะเหลือสิบ แปด หก สี่สิบแปด คูณสิบเป็น สี่ร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ แล้วก็จะหน่วยเป็นลูกบาศก์ นิ้ว อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ลูกบาศก์นิ้ว แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างที่สาม อ่า ตัวอย่างที่สามครับ ตัวอย่างที่สามเป็นรูป อ่า ปริซึมนะครับ ที่ประกอบไปด้วยสองส่วน ก็คือส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม ฐานสี่เหลี่ยมอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า ให้นี้เป็น เป็นส่วนที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่สองเนาะ แยกคิดนะครับ หาไปทีละส่วนจากนั้นก็ค่อยนำมา มาบวกกันนะครับ อ่า จาก พื้นที่ เอ่อ ไม่ใช่สิ ปริมาตรนะครับ ปริมาตรปริซึม นะครับ เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณสูง อ่า นี่คือสูตรใหญ่ ทีนี้เราจะมาหาปริมาตรของส่วนที่หนึ่งครับ ปริมาตรของส่วนที่หนึ่งก็คืออันนี้ เห็นว่ามันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็น เป็นฐานสี่เหลี่ยมเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็คือกว้างคูณยาวคูณสูง กว้างเท่าไหร่ครับ กว้างสิบสองนะ อันนี้คือสิบสอง ปึ๊บยาวสิบ อ่า ไม่เป็นไร แล้วก็สูงเจ็ด แล้วก็จับคูณกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ อ่า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง เป็นแปดสิบสี่ แปดสิบสี่ คูณสิบ เป็นแปดร้อยสี่สิบ อ่า ได้แปดร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์หน่วยนะครับ อันนี้เขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นหน่วยอะไร หน่วยเซนหรือว่าหน่วยอะไร แล้วก็เป็นลูกบาศก์หน่วยนะครับ ต่อมา อ่า ปริมาตรที่สอง ปริมาตรของส่วนที่สองครับ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมถูกไหม ส่วนที่สองคือส่วนข้างบนนี้นะครับ มันเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นสูตรที่ต้องใช้ก็คือหนึ่งส่วนสอง คูณฐาน คูณสูงของสามเหลี่ยม แล้วก็คูณกับความสูงของปริซึม อ่า หนึ่งส่วนสอง ฐานเท่าไหร่เอ่ย ฐานห้า สูงสี่ โอเค ฐานห้า สูงสี่ แล้วก็ความสูงของปริซึม ก็คือด้านนี้ที่มันนอนอยู่นั่นเอง ถูกไหมครับ ก็คือสิบ นั่นเอง อ่า สิบ นะครับ อ่า แล้วก็ตัดทอนเนาะ สี่ ห้า อ่า สี่นี้เป็นสองนะครับ ห้า สอง ห้าสิบเป็นห้าสิบ คูณสอง เป็นหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยลูกบาศก์หน่วยนั่นเองนะครับ อ่า หนึ่งร้อย ลบหน่วย โอเค หนึ่งร้อยลบหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ อ่า ไม่ใช่พื้นที่ <laughs> ปริมาตรนะครับ ปริมาตรทั้งหมด อ่า ปริมาตร อ่า ของปริซึม นี้นะครับ ก็จะเท่ากับเอา อ่า แปดร้อย แปดร้อยสี่สิบ บวกกับหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะได้เท่ากับออกมาแล้ว แบบนี้ถ้ามันประกอบสองส่วนก็หาทีละส่วนจากนั้นก็เอามาบวกกัน ถ้าสามส่วนก็หาทีละส่วนแล้วก็จับมาบวกกันนั่นเองนะครับ เพื่อทบทวนให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นักเรียนให้เรียนลองทำนะครับ แบบฝึกหัดทั้งสามข้อนี้นะครับ ก็คือให้เรียนหาปริมาตรเนาะ หาปริมาตรนะครับ หาปริมาตรนะครับ หาปริมาตรของปริซึมต่อไปนี้ทั้งสามข้อนี้นะครับ อ่า ก็เช่นเคยครับนักเรียนก็จดตามที่ครูสอนไปในคลิป แล้วก็ทำแบบฝึกหัดทั้งสามข้อ จากนั้นก็ ถ่ายรูปส่งเข้าไปใน Google Classroom หรือว่าส่งมาทางแชทส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมเขียนชื่อในส่วนท้ายของงานด้วยนะครับ ก่อนที่จะถ่ายภาพ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีทุกคนครับ